ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย รายงานสรุปผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ สิบสี่ ค่ะ ท่านประธานคะ ศักยภาพการกีฬา หน้า สามร้อยหก ถึง สามร้อยสิบห้า แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ สิบสี่ ศักยภาพการกีฬา มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้กิจกรรมกีฬา และนันทนาการบนฐานวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างสุขภาวะของประชาชนอย่างครบวงจร และมีคุณภาพมาตรฐาน การสร้างนิสัยรักกีฬาและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และการใช้กีฬาและนันทนาการในการพัฒนาจิตใจ สร้างความสามัคคี โดยมีเป้าหมายระดับประเด็นคือ คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และมีวินัย เคารพกฎกติกามากขึ้นด้วยกีฬา กราบเรียนให้ท่านประธานรับทราบว่า เราจะเขียนผ้าขาวด้วยกราวกีฬาค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ เพลงกราวกีฬาประพันธ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ประพันธ์โดยเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีผ่านไป ทุกยุคทุกสมัยยังใช้เชียร์กีฬาอยู่เลยค่ะ ทุกคำของบทเพลงกราวกีฬานำมาใช้ทุกครั้งที่มีการแข่งขันกีฬาทุกระดับ ต้องบอกว่าทุกระดับ โดยเฉพาะคำว่ารู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ยุทธศาสตร์ชาติศักยภาพด้านการกีฬา ดิฉันเจาะประเด็นเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคนอื่นที่จะสามารถเจาะประเด็นได้หลากหลายไปที่เยาวชนของชาติ วัยรุ่นชายที่ชอบกีฬาและโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล เด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะผู้ชายชอบเล่นกีฬาฟุตบอล ทั้งชอบดู ชอบเชียร์ ชอบชม เพราะกีฬาฟุตบอลนั้นง่ายต่อการเล่น ทั้งอุปกรณ์และสถานที่ แค่หาที่ว่างและบอลพลาสติกสักลูกกับเพื่อนๆ สักสี่คนก็เล่นได้สนุกสนานแล้ว เมื่อผู้วางแผนยุทธศาสตร์ชาติ ศักยภาพการกีฬาทราบว่ากีฬาฟุตบอลสามารถเล่นเป็นอาชีพได้ ต้องเล่นเก่ง เล่นได้และเก่งกว่าคนอื่น แล้วจะเป็นนักกีฬาอาชีพได้ และได้เงิน ถ้าเก่งกว่า เตะเข้ามากกว่า ในเกมนั้นจะได้ โบนัสหรือค่าตอบแทนมากกว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ต้องหมุนตามความต้องการให้ทันกับความต้องการของนักกีฬาฟุตบอลดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง กรรมการจากสมาคมควรเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว เพราะโดยวิธีการใดก็ตามจะโดยวิธีการใดก็ตาม เพราะเวลาตัดสินฟุตบอล ทีมการแข่งขันเชื่อถือกรรมการจากสมาคมฟุตบอล เพราะถือว่าซื่อสัตย์และยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ ข้อสอง ผู้ฝึกสอนหรือโค้ช ผู้คุมผู้คุมทีมฟุตบอล กราบเรียนท่านประธานให้ทราบว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา และสมาคมฟุตบอลโดยเฉพาะผู้มาชี้แจงควรจะเป็นการเขียนแผนอย่างเร่งด่วนแล้วนำสู่การปฏิบัติเพื่อให้ครอบคลุมทั้งประเทศกีฬาต้านยาเสพติดโดยฟุตบอลค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาควรประชุมอย่างเป็นทางการเพื่ออบรมผู้ผู้ฝึกสอน หรือโค้ชให้มีคุณภาพระดับโลก และค่าเรียนหรือค่าอบรมในปัจจุบันนี้กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าแพงเกินไปค่ะท่านประธานคะ C License ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ B License ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ A License ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะ Pro License ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าแสน บาท กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า Pro License ของเรานั้นมีคุณสุรชัยจตุจตุรพัทรพงศ์คนแรกคนเดียวในประเทศไทย และต้องไปเรียนไกลถึงสิงคโปร์แต่ในยุคปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของ พลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่งพันม่วงเปิดอบรม Pro License จากคนเดียวเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าคนแล้วเพิ่มหนึ่งเดียวในประเทศไทย Pro License นั้นเป็นสามสิบคน พอไหมคะ ท่านประธานที่เคารพคะท่านประธานผ่านไปถึงผู้ชี้แจงค่ะไม่พอหรอกค่ะ ไม่พอกับความต้องการของ เยาวชนของชาติเพราะว่ากีฬานั้นต้านยาเสพติดถ้าพละกำลังของเยาวชนของคนในชาติที่เป็นเยาวชนของชาติโดยเฉพาะผู้ชายมีกำลังมหาศาลเพียงใดกีฬาจะเข้าไปแทรกอยู่ในทุกอนูเนื้อของเขานั้นเขาสามารถที่จะห่างไกลยาเสพติดและเมื่อมีวินัยอะไรก็ง่ายไปหมดค่ะ ทีนี้นั้น ดิฉัน เสนอว่าให้เพิ่ม โค้ช ลายเส้นต่างๆไม่ว่าจะเป็น C license B license A license สู่ชนบท เพื่อมีพื้นฐานในการเล่นที่ถูกต้องเทคนิคการเล่น ท่านอธิบดีท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า ชิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไป ฝึก เทคนิค ที่ไหนก็ตามเด็กกลุ่มนั้นจะเก่งกว่าคนอื่นๆมากนั่นคือ นั่นคือโค้ช นะคะนั่นคือความต้องการของเยาวชนเช่นเดียวกันเยาวชนในชนบทจะได้มีพื้นฐานการเล่นกีฬาฟุตบอลบนฐาน วิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างถูกต้องเยาวชนชายที่มีพละกำลังมหาศาลจะได้ห่างไกลยาเสพติดมีระเบียบวินัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและจะติดตัวไปตลอดชีวิตกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าช้างเผือกในไพรจะได้ผงาดในสนามฟุตบอลนานาชาติค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ